คันที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ เป็นรถ Limited Edition Class A จะเป็นรุ่น Mercedes-Benz CLA 250 AMG White Art W117 คันนี้เลยครับ เดี๋ยวมาชมรีวิวจากผมได้เลย กระจังหน้า Diamond Grille ไฟเป็นแบบ LED High Performance พร้อมโปรเจคเตอร์ ล้อแม็กนะครับ เป็นของ AMG ก้านซี่ ตกแต่งด้วยสีดำตัดโครเมียมนะครับ ขนาด 18 นิ้ว ล้อนะครับ เป็นของ Dunlop 225/45 R18 อ่ะ ด้านหลังนะครับ ไฟนะครับจะเป็น LED นะครับ CLA 250 จะเป็นโครเมียม ตาพร้อมตาเบนซ์แล้วก็คันนี้เป็น AMG นะครับสำหรับแม่บ้านสายช็อปนะครับ หรือผู้ชายสายช็อป การถือของแล้วต้องเปิดเนี่ย สามารถใช้เท้าได้คันนี้ ดูออปชันในรถกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทภายในให้ดูนะครับ หนังนะครับ หนัง Alcantara นะครับ มีลายคาดสีขาวนะครับ แล้วก็เป็นที่สำคัญเนี่ย เป็นแบบไฟฟ้าทั้งสองที่นั่งเลย สามารถปรับ memory ได้ 3 แบบนะครับ คันนี้จะมี panoramic glass roof นะครับ แจ่มๆ ตัวจอนะครับ มีให้พวงมาลัย multifunction นะครับ ที่สำคัญนะครับ ชุดแต่งคันนี้ AMG รอบคัน เป็นไงบ้างครับ คันนี้นะครับ ไมล์เพิ่ง 100,000 รถ 7 ปี และราคานะครับ 1,298,000 บาท ต้องเข้ามาชมที่ BIGAPPLE CAR นะครับ ผมพร้อมปิดทุกข้อเสนอ ลองเข้ามาดูรถกันก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ